จังหวัดอ่างทองจัดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน และโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ บริการประชาชนในถิ่นทุรกันดาร เมื่อวันพุธที่ 15 สิงหาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกา นายวิศวะ ศาสิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน และโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ บริการประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ณ วัดยาง ตำบลห้วยไผ่ อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง นายวิศวะ ศะศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า ในส่วนของอำเภอแสวงหา ได้จัดให้มีการดำเนินการตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน และโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชนุเคราะห์ บริการประชาชนในถิ่นทุรกันดาร โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ พร้อมทั้งน้อมนำพระบรมราโชวาท และแนวทางตามพระราชดำริ ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท มาดำเนินการ ตามรอยพระยุคลบาทในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้แก่พี่น้องประชาชน ด้วยหลักการ เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา โดยมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย อาทิเช่น การกุศลทอดผ้าป่าสามัคคี มอบถุงยังชีพของเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองแก่ผู้สูงอายุ บริการตรวจสุขภาพร่างกายของโรงพยาบาลแสวงหา บริการทำหมันสุนัขและแมว การมอบข้าวสารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง การแจกพันไม้ พันธุ์พืชของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง บริการทำใบขับขี่ของสำนักงานขนส่งจังหวัดอ่างทอง บริการตรวจวัดสายตา บูธจำหน่ายสินค้าราคาประหยัด และนิทรรศการความรู้ทางด้านวิชาการต่างๆ